จูนลั่นแฮชแท็กทีมเมียหลวงทนายฟ้องเมียน้อย สิบ ล้านบาท mayahotnewsupdate จากกรณีเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรง นักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวงที่ญี่ปุ่น เรื่องราวสนั่นวงการบันเทิงโลกโซเชียลไปขุดคลิปขุดภาพต่างๆนานากับผู้หญิงที่ไม่ใช่ภรรยาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดนะคะ
ทั้ง ก่อน
วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มกะลาจะออกมาไลฟ์แถลงยอมรับผิดทั้งหมดโดยบอกว่าแยกกับภรรยามา
โดย
สอง ปีแล้ว โดยกำลังมีการพูดคุยเรื่องการหย่ากันนั้นด้านแฟนๆต่างเข้าไปคอมเมนต์แสดงความผิดหวังกันจำนวนมากยังบอกว่าให้ขอโทษภรรยาบ้างผิดหวัง
ทั้ง ทั้ง
สอง ปี แยกกับภรรยาแต่ยังไม่หย่าแล้วไปมีอีกคนหรอกันอยู่ตั้งแต่มีลูกเลยหรือเปล่า
แยก
ไม่สงสารลูกกันบ้างหรอได้เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาทำไมไม่เลือกลูกเลือกเมีย
เสีย
ด้านจูนภรรยาหนุ่มกะลานะคะ ก็ออกมาโพสต์หลังสามีแถลงยอมรับผิดด้วยว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจความจริงก็คือความจริง
แต่
อะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมายจากนี้ก็
ต่อ
move on หมดเวลาอ่อนแอจริงๆ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกแท็กทีมเมียหลวง
แฮช
ล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดแคป ติ๊กต็อกใช้ชื่อนายชายพัฒน์แคปชั่นว่าเจอกันในศาลนะเมียน้อย
ทนาย
ทนายไม่ได้กล่าว เมียหลวงกล่าวพบว่าทนายชายพัฒน์นะคะ
โดย
ก่อนหน้านี้โพสต์ข้อความว่ามีนัดคุยกับเมียหลวงนักร้องดังวันนี้เวลาบ่ายโมงที่ใน
ขณะ
ติ๊กต็อก ทนายชายพัฒน์ระบุว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องราวเมียหลวงของนักร้องเสียงนุ่มคนดังที่มาที่ไปของปัญหาครอบครัวเธอก็ปกป้องครอบครัวเต็มที่แต่มือที่สามอยู่ไม่เป็นและพยายามเปิดตัวเองจนเรื่องดังขึ้นมาค่ะได้ความเป็นสุภาพบุรุษนับหนึ่งกับครอบครัวกับเมีย
ถึง ซึ่ง เส
พอตั้งตัวได้มีชื่อเสียงเจอ เอฟ ซี เป
เป
ไปเปมาแพ้อำนาจเงิน หลงเงินจนลืมครอบครัวและเมียที่อยู่เคียงข้างออกหนังสือเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยคนรวยจำนวน
ขอ
สิบ ล้านบาท ให้เวลา สาม วัน ถ้าไม่จ่ายจะฟ้อง ให้โอกาสตามลำดับ ขณะที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เชียร์และให้กำลังใจแม่จูนกันรัวๆ บางก็เชียร์ฟ้อง ห้าสิบ ล้าน อาทิขอให้แม่จูนอดทน หนักแน่น กำลังใจอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกำลังใจไป
น้อย
ห้าสิบ ล้านไปเลย สิบ ล้านยังน้อยไป ขอเป็นกำลังใจให้ เมื่อเวลาผ่านไปคุณจูนจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เป็นกำลังใจให้คุณจูนค่ะ เป็นต้นล่าสุดวันที่
ล่า
ยี่สิบ มิถุนายน จากข่าวเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่ามีการสอบถามไปยังทนายชายพัฒน์ยืนยันว่ามีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย สิบ ล้านบาทจริงๆค่ะ
อ้าววัยรุ่นยังไงลูก นี่อาตัดตัดได้ไหม
เอาไปยังแม่
อ่ะแล้วทำไมเป็นแม่อ่ะ
เอาไม่ตัวเชื่อเรื่องตัว
นี่นะคะ
เอาไม่เอา
นี่นะคะ วันมินอยากกินค่ะ เลือกเองด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ มินเลือกเองใช่ไหมคะ
ใช่ก็ใช่
เราไม่ลองไม่ร้อง Happy Birthday หรอวันเนี้ย
อันนี้ดูนุ่น
ไม่ร้องเหรอ
นี่โอเค
โอเคอาตัด จะตัดเองหรือว่าให้หมามีตัด
แม่จ๋า
แม่ตัด โอเค